คาดการณ์ว่ารถไฟทางคู่ช่วงแรกเส้นทางชุมทางถนนจิระขอนแก่นจะเปิดทดลองเดินรถได้ในปีหน้านะคะหลังจากที่เร่งรัดการก่อสร้างตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีค่ะแต่ว่าการก่อสร้างเส้นทางระยะสั้นก็ทำให้หลายฝ่ายมองว่าภาพรวมนั้นอาจล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนดรวมถึงไม่คุ้มค่ากับการลงทุนด้วยติดตามจากคุณวิภูษาสุขมาค่ะ
ชุมทางถนนจิระขอนแก่นเป็นเส้นทางแรกที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนตามมติของคณะรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร มูลค่ากว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาท ประกอบด้วยสถานีรับส่งผู้โดยสาร สิบเก้า แห่ง สถานีย่านเก็บกองและขนถ่ายสินค้าตู้สินค้า สาม แห่ง รูปแบบการก่อสร้างจะก่อสร้างทางรถไฟใหม่เพิ่มอีกหนึ่งเส้นทางโดยจะเริ่มเปิดการเดินรถได้ก่อน เริ่มที่สถานีบ้านเกาะถึงสถานีเมืองคง ระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร ที่สถานีบ้านเกาะแห่งนี้นะคะ อยู่ในแผนการพัฒนาโครงการรถไฟทางคู่ของรัฐบาลค่ะ ซึ่งมีการเริ่มการก่อสร้างไปแล้วบางส่วน คาดว่าจะสามารถเริ่มการทดลองเดินรถได้ในกลางปีหน้าค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มการก่อสร้างกลับมีปัญหาเรื่องการออกแบบที่สถานีเมืองคงจากเดิมจะทำคันดิน สี่ เมตร ทำอุโมงค์ลอดแทนทางกั้น และสะพานกลับรถ แต่คนในพื้นที่ระบุว่าอาจไม่คุ้มค่า และส่งผลกระทบต่อสภาพเมือง ส่วนที่สถานีบ้านไผ่ จากเดิมจะสร้างคันดินสูง เจ็ด เมตร แต่ชาวบ้านกังวลว่าจะทำให้กลายเป็นเมืองอกแตก จึงปรับแบบสร้างต่อหม้อแทน ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณางบประมาณ และศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมใหม่
แผนก็ยังคงอยู่เพราะว่าช่วงของ อำเภอคงกับอำเภอบ้านไผ่เนี่ย เป็นเป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงอื่นที่เหลืออยู่ระยะร้อยกว่ากิโลเนี่ยนะครับ มันมีช่วงอื่นที่ทำได้เยอะดังนั้นก็ อาจจะทำช่วงอื่นไปก่อนแล้วก็เว้นช่วงนี้ไว้นะครับแล้วก็มาทำตามที่เราให้สัญญากับประชาชนไว้ครับ
เส้นทางชุมทางถนนจิระขอนแก่น มีการประเมินเบื้องต้นจากผลการศึกษาระบุว่าจะสามารถลดเวลาการโดยสารได้จากเดิม สาม ชั่วโมง เหลือ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที และการขนส่งสินค้าจากเดิม หก ชั่วโมง เหลือเพียง สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที นอกจากนี้ยังจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการขนส่ง เพราะจะมีผู้โดยสารจากปีละ สอง ล้านคนเป็น หก ล้านคน สำหรับโครงการรถไฟทางคู่ที่จะเปิดเส้นทางต่อไป คือเส้นทางฉะเชิงเทราคลอง สิบเก้า แก่งคอย และในปีนี้จะสามารถลงนามได้อีก สี่ เส้นทาง คือช่วงประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ช่วงมาบกะเบาชุมทางถนนจิระ ช่วงนครปฐมหัวหิน และช่วงลพบุรีปากน้ำโพ ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของไทย ระยะ แปด ปีที่กำหนดไว้ แม้รัฐบาลจะมั่นใจว่าโครงการรถไฟทางคู่จะพลิกโฉมการขนส่งทางรางของประเทศไทย เพราะนอกจากจะสามารถขนส่งโดยสารได้ ยังช่วยลดต้นทุนการขนส่งจากแหล่งผลิต เชื่อมต่อไปยังการขนส่งรูปแบบอื่นๆ ท่ามกลางข้อสังเกตจากบางฝ่ายว่าการก่อสร้างอาจไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนด และไม่คุ้มค่าการลงทุน ท้ายที่สุด หากการดำเนินการก่อสร้างไม่สำเร็จ และไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็อาจไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจ และการลงทุนในประเทศตามเป้าหมายของรัฐบาล วิภูษาสุขมาก ไทย พี บี เอส รายงาน